ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สสอนพัฒนาแอปพลิเคชันบน iPhone ไม่เพียงแต่เราสอนคุณพัฒนาบน iPhone เท่านั้น เรายังสอนคุณพัฒนาบน iPad Apple Watch และ Apple ที วี ด้วย สำหรับเนื้อหาจะเป็นในลักษณะของนับ หนึ่ง สอง สาม เราจะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นปูพื้นฐานให้มั่นคง และพาคุณไปสู่ระดับมืออาชีพ และจงเชื่อมั่นได้เลยว่าคุณทำได้ เราตระหนักถึงความสำคัญของผู้เรียนที่อยู่ไกลเดินทางไม่สะดวก ไม่ต้องไปเบียดบน บี ที เอส ไม่ต้องไปเบียดบนรถเมล์ไม่ต้องเจอรถติด นั่งเรียนมันที่บ้านเลยครับ คุณจะกินขนมระหว่างเรียนก็ได้ ตอบโจทย์คุณแน่นอน คุณสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หากคุณสนใจงานในด้านนี้ หากคุณอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หรือคุณต้องการที่จะหาโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับคุณในอนาคต คอร์สนี้ตอบโจทย์คุณเลยครับ เรามาเรียนกับเราสิครับ แล้วคุณจะพบว่าคุ้มค่าแน่นอน ลุยไปด้วยกันครับ ผมทำได้ คุณทำได้ครับ แล้วพบกันครับ
นี้